สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ FC วันนี้ผมโภชน์พิกุลทองนะครับอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคึกคักเหมือนเดิมสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ตอนช่วงเช้าเลยนะครับไปจนถึงช่วงเย็น บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกวันเนี่ยทุกท่านถ้ามาแล้วลองแวะเวียนเข้ามานะครับมาเลือกหาซื้อพระเครื่องหรือจะนำพระเครื่องมาจำหน่ายนะครับค่าวางแผงพระเครื่องนะครับ1โต๊ะใหญ่ๆแบบนี้ นี่ครับความกว้างประมาณ2เมตรนะครับ เพียง20 บาทต่อ1วันนะครับท่านวางตั้งแต่6โมงเช้ายัน6โมงเย็นได้เลยนะครับห้องน้ำฟรีที่จอดรถฟรีนะครับ เห็นไหมครับที่จอดรถเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยครับแล้ววันนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับจะมีตลาดต้องชมนะครับนะตรงบริเวณหลังคาแดงๆตรงนู้นนะครับ ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้านะครับนะใกล้เคียงวัดพิกุลทองนะครับหรือรอบๆวัดพิกุลทองเนี่ยจะนำของมาขายนะครับอย่างเช่นผักสดนะครับนะชาวบ้านปลูกเองขายเองถุงละ5 บาท10 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี ชาวบ้านนะครับจะนำของกินของใช้ของฝากของที่ระลึกนะครับนำมาจำหน่ายอยู่เป็นประจำนะครับ มีร้านขายต้นไม้นะครับนะราคาถูกๆนะครับนะต้นหนึ่ง5 บาท10 บาทนะครับแล้วก็มีดนตรีสดนะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับเล่นนะครับมาเปิดหมวกทุกวันมีร้านขายส้มตำอาหารอีสานนะครับตรงบริเวณติดกับตลาดต้องชมเลยนะครับตรงนี้ ร้านของกินของฝากของที่ระลึกนะครับบริเวณวัดพิกุลทองเนี่ยนะครับมีมากมายนะครับแล้วก็ชาวบ้านนะครับขายเองนะครับนะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับนะทำเองขายเองนะครับร้านกล้วยปิ้งนะครับจากอำเภอชโยนะครับนะร้านขายปลาร้าสับนะครับอร่อยมากที่นี่นะครับ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนอกจากจะมีเซียนพระนะครับนำพระเครื่องมาจำหน่าย หรือมาเลือกหาซื้อพระเครื่องกันแล้วนะครับตรงบริเวณนี้นะครับนะยังมีประชาชนทั่วไปนะครับนำพระเครื่องมาจำหน่ายนะครับนะ โดยเฉพาะพระบ้านๆนะครับมีอยู่เป็นประจำนะครับของหลุดของหลงราคา10 บาทนะครับ20 50 100นะครับ
ได้พุทธคุณนี่เราขายถูกอ่ะ
มีอยู่เป็นประจำนะครับ เป็นไงครับพี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนอาชีพไปเหรอ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังขายพระเหมือนเดิม
อ้าวแล้วใส่กรอบพระนี่ยังไงครับเนี่ยเขาจ้างหรือว่าของเราเอง
เอามัน ไม่ของเราเองเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อของเราเอง
แจวเรือจ้าง
อ๋อสมเด็จแจวเรือจ้างแจวไปไหนครับ
ใช่ ก็ไม่รู้ลงสมเด็จโตท่านให้คนแจวเรือแจวไป
อ๋อให้คนแจวเรือนะครับนี่ครับใครชอบพระสมเด็จนะครับนะมาหา
มันแน่ เลย แจวเรือจ้าง
นี่ครับดาราในช่องผมได้นะครับพี่ตีรักท่าข้ามนะครับ
เขาไม่จ้างเขาก็ไม่แจว
แจวไหม
ไม่แจว
ไม่แจวนะ
แจวทำไมแล้วเหนื่อยฟรี
อ้าวพี่นี่มันทองไม่ใช่เหรอพี่เนี่ยหมุดทองไม่ใช่เหรอ
เอ้าหมุดทองคำใช่
หมุดทองคำนี่ นอกจากพระแล้วยังมีของแปลกๆนะ
ใช่
นี่ครับนะฝากติดตามผลงานด้วยนะครับนะพี่ติรักท่าข้ามนะครับดาราในช่องผมนะครับโภชน์พิกุลทองนะครับ
นี่ ใส่ไปแล้ว นี่
นี่ครับบรรยากาศพระเครื่องนะครับสนามพระเครื่องนี้นะครับเนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับ นะคนเยอะมากนะครับ
เยอะเลยครับ
นี่ตรงนี้เป็นแผงของบิ๊กเซียวคนเมืองสิงห์นะครับพระเครื่องวันนี้องค์เท่าไหร่ครับ20 บาท20 บาททุกรายการน้องตองบอกถูกใจมากราคานี้ อะอะไรนะ ซื้อครบ100แถมแมวให้ไปเลี้ยงที่บ้านอีกหนึ่งตัวเอ๊ะจะเป็นภาระกับเราหรือเปล่าเนี่ย เต็มไปหมดแล้วนะครับ
ที่บ้านก็เลี้ยงแมวไว้คนหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ครับสองกอง ฮะที่บ้านก็เลี้ยงไว้แล้วที่จะเอาไปอีกหรือเปล่าเนี่ย
แมวที่บ้านเขาพันนั้นทำกับข้าวให้กินได้ด้วย
ฮะ ทำอย่างอื่นทำหลายอย่าง
ทำกับข้าวให้กินด้วย
<laughs> บรรยากาศที่นี่นะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนี่นะครับนะร้านค้านะครับก็ติดกับสนามพระเลยนะครับร้านเจ๊แดงขายข้าวนะครับข้าวผัดกับไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านน้าแจ๋วนะครับขายน้ำดื่มนะครับเอ๊ะวันนี้มีอะไรทายไหม มีอะไรทายไหม หรือว่าเจ้าของเข้ามาแล้ว อ๋อเจ้าของมาแล้ว <laughs> ไปถามเจ้าของที่มีอะไรทายไหมวันนี้
วันนี้มีอะไร กวนๆไหม ไม่มี
ยังไม่มีนะวันนี้นะ ยังนึกไม่ออกนะ อะไรวีวีไม่มีมั้งเหรอ
อะไรวีวีครับ
อะไรวีวีเมื่อเช้าเนี่ยวีวีเมื่อกี้เนี่ย
HIV อ๋อเขาบอกว่าน้องเฮ็ดน้องไอน้องวีแล้วไม่ตายสักทีชื่อนี้อันตราย
เออ สนุกสนานกันไปนะครับเราจะได้ไม่เครียดนะครับวงการพระเครื่องนะครับนะพี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยพระเครื่องนะครับ อาชีพพระเครื่องนะครับเป็นอาชีพที่แบ่งปันนะครับนะใครมีพระเครื่องก็นำมาขายนะครับนะเพื่อต่อยอดให้สำหรับผู้ที่ไม่มีพระเครื่องมาเลือกหาซื้อพระเครื่องนำมาจำหน่ายกันนะครับตรงนี้เป็นแผงของพี่อ่ำพิกุลทองนะครับในสนามพระเครื่องนะครับนะแล้วก็ถ้าใครมาแล้วนะครับไม่มีโต๊ะวางเนี่ยติดต่อในสนามได้นะครับนะตั้งอยู่หน้าร้านเจ๊แดงขายข้าวเลยนะครับแล้วก็มีกุมารทองนะครับเนี่ย สวยๆนะครับตั้งอยู่นะครับตรงนี้เป็นแผงของนายสนามพระเครื่องอ่ำพิกุลทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขาหน่อยนะครับนะใช่หรือเปล่าพี่อ่ำนี่ครับนะพี่อ่ำพิกุลทองนะครับใครมาแล้วนะครับนะไม่มีแผงลงนะครับหรือว่ามาสอบถามเรื่องสถานที่ต่างๆนะครับติดต่อพี่อ่ำพิกุลทองได้นะครับบริเวณ รอบองค์พระใหญ่นี่นะครับนะติดต่อพี่อ่ำได้พี่อ่ำดูแลอยู่นะครับ ตรงนู้นก็ไปขายร้านขายกาแฟสดนะครับนะกาแฟชาน้ำเย็นนะครับนะน้ำชงต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในนู้นนะครับนะมีห้องกระจกนะครับติดแอร์นะครับด้านนอกก็มีที่นั่งชิลๆด้วยนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมโภชน์ พิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ